คนถามมาเยอะมากเรื่องจมูกอยากใส่ซิลิโคนไม่อยากผ่าตัดเจ็บน้อยกว่าทำอะนับ1 ถึง 10เดินเข้าไปจมูกโด่งออกมาเลยเหมือนใช้แอปพลิเคชันอะไรอย่างนี้ได้เลยฮ่าฮ่า คนถามมาเยอะมากเรื่องแบบเรื่องจมูก เพราะว่าจมูกเนี่ยเป็นแบบโหงวเฮ้งของใบหน้าเลยนะ ถ้าเกิดว่าแบบมันมีขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่อยากใส่ซิลิโคนไม่อยากผ่าตัด เขามีวิธี คือเดินเข้าไปในคลินิกหมอแล้วแบบหมอคะต้องการแบบนี้ดีไซน์มาขึ้นแค่นี้ปุ๊บตามสั่งเจ็บน้อยกว่าทำอะนับ1 ถึง 10เดินเข้าไปจมูกโด่งออกมาเลย เหมือนใช้แอปพลิเคชัน สมัยนี้ความปลอดภัยต้องมาก่อนตามสไตล์พี่ เพราะว่ามีคนถามเยอะเจ้าแม่ศัลยกรรมคนนี้ ฉันจะปล่อยไปในที่ที่แบบไม่ได้มาตรฐานไม่ได้ เพราะอันนี้เช็คมาแล้ว นั่นก็คือการร้อยไหมจริงๆ ขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยฮ่าฮ่าการทำจมูกมันมีหลายแบบ การใส่ซิลิโคนเข้าไป เหลาซิลิโคน กระดูกสะโพก กระดูกซี่โครง สะโพกไม่ได้ซี่โครง กระดูกหลังหู หรือแบบนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ ถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตมาได้นะ คนที่ดูอยู่อัปเดตมาได้นะคะ แล้วก็ไอแบบที่ว่าไม่ต้องผ่าตัดก็คือการฉีดฟิลเลอร์เข้าไป การฉีดฟิลเลอร์ก็ฟึบเข้าไปมันก็จะเป็นเหมือนเป็นสารเติมเต็ม อันนี้เหมือนกัน แล้วก็มีการร้อยไหม ร้อยไหมเข้าไปก็จะปึ๊บแบบนี้เหมือนกัน เมี่ยงว่าแล้วแต่ความชอบการฉีดเข้าไปก็ได้ ก็ปั้นทรงอะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่การร้อยไหมความเจ๋งที่เมี่ยงคิดว่าดีกว่าฟิลเลอร์ก็คือ พอยุบเข้าไปถ้าฟิลเลอร์อ่ะมันละลายหมดก็คือยุบไม่เหลือ แต่ถ้าเป็นร้อยไหม เราเข้าไปแล้วปุ๊บไอ้ไหมเนี่ยมันเป็นเหมือนเส้นโปรตีนใช่ปะพอเข้าไปปุ๊บมันก็จะไปเกาะผิวหนังเราเขาเรียกว่าอะไรมันก็จะสร้างคอลลาเจนแล้วพอเมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง ไอ้ไหมเนี่ยที่เป็นโปรตีนมันก็จะละลายไปละลายคือมันสามารถละลายไม่เหลืออยู่ในหน้าเราได้ไม่เหลือเลยอะไรเงี้ยได้ แล้วมันก็กลายเป็นคอลลาเจนเกาะไว้แล้วก็ดามไว้ แต่มันอาจจะไม่โด่งเท่าช่วงแรกๆที่เราทำแต่ว่ามันก็ยังมีทรงอยู่ เพราะฉะนั้นเหมาะมากสำหรับคนที่แบบจะได้ไม่ต้องไปผ่าเข้าผ่าออกแบบ ไม่ต้องมีปัญหาแบบเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องมีการวางยาสลบไม่ต้องอะไรเลยร้อยไหมคือเหมาะ
พี่จะทำเองอีกแล้วเหรอ
บ้าบ้าบอจะทำเองก็ไม่ไหวมั้งแต่พี่พูดเลยนะคะใครจะห้ามพี่เรื่องนี้ไม่ได้แต่ว่ารอบนี้พี่ห้ามตัวเองพี่ก็เลยเลือกเป็นคนนี้มาเพราะว่าหนึ่งคืออยากให้เห็นจมูกคนที่ไม่ได้ทำศัลยกรรมมาก่อนเลยแล้วมาลองร้อยไหมแล้วขึ้นเลยสวยเลยจะเป็นยังไงพร้อมยังกด Like ค่ะ <laughs> Subscribe แล้วไปเลยค่ะ นี่ไงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เจอแล้วทุกคนเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้วกันอันนี้คือพี่จอยที่มาจากเพจใช่ไหม
อ่ะ เอา ใช่ค่ะ
ทักทายพี่เขาก่อนอีกเพราะว่าพี่เขาสวยมากพี่จอยสวัสดีค่ะ อันนี้
สวัสดีค่ะ
กาไม่เจอนานคิดถึงมาก
เอ อ
สวยกว่าเดิมมาก
ว้าเมี่ยงก็
โง่เฮงคนรวย
สวยกว่าเมี่ยงก็คือไม่มีแล้วล่ะค่ะ
มาหมอไปไม่ถูกเลย
เออ
อันนี้นะคะก็คือผู้โชคดีจากการร่วมกิจกรรมนะคะ ซึ่ง รู้ข่าวได้ไงคะ เป็นแฟนคลับคุณหมออยู่แล้ว
FC คุณหมออยู่แล้วค่ะ
โอ้โห
อืม
ติดตามคุณหมอมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
หลายปีเลยค่ะ
หลายปีแล้ว แสดงว่าเชื่อมั่นในการร้อยไหมของคุณหมอมาก
ต้องคุณหมอคนเดียวเท่านั้น
ต้องคุณหมอคนเดียวเท่านั้นใช่เพราะเมี่ยงร้อยให้ไม่ได้แน่นอน
ใช่ค่ะ
<laughs>
<laughs> คุณหมอยังไงดีคะเคสนี้
ค่ะ ก็คือจมูกน้องจอยนะคะมีแบบนี่คือจมูกธรรมชาติเลยคนหลายๆคนจะมีปัญหาแบบนี้น้องเมี่ยงคือจมูกธรรมชาติเนี่ยจะมีความเป็นคลื่นอันที่หนึ่งเลยเพราะว่าเป็นกระดูกเราเองนึกออกปะดังนั้นคือจมูกคลื่นเนี่ยถ้าตามโหงวเฮ้งก็คือเขาเรียกว่าจมูกคดคือจะเก็บเงินไม่อยู่ดังนั้นคือวันนี้เราจะมาร้อยไหมให้น้องจอยตรงนี้แก้คลื่นด้วยอันที่หนึ่งนะคะอันที่สองก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน้าผากเนี่ยเป็นจุดรับทรัพย์ตรงนี้เขาเรียกร่องอุปสรรคจริงๆจอยก็คือตรงนี้เต็มดีอยู่แล้วสำหรับบางคนที่ตรงนี้ ตรงหัวตาหักเข้าไป
รีบไปไหนหมอรีบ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 ไปไหน
จริงเหรอพูดเร็ว
ใจเย็นๆอ่ะได้เร็ว
ไม่ ชินชินชิน
โอเคค่ะ
โอเคตรงหัวตาเนี่ยเป็นแบบร่องลงไปลึกๆอ่ะเขาเรียกว่าร่องอุปสรรคคือเงินจะมาก็ไม่มาอย่างเงี้ยนึกออกปะดังนั้นคือต้องทำให้มันเต็มเข้าไว้ตรงนั้นตรงบริเวณหัวตาตรงนี้นะคะก็คือให้มันเต็มขึ้นมาแล้วก็เก็บเงินให้อยู่ด้วยการที่แบบให้จมูกตรงนี้เรียบไม่เกิดคลื่นแล้วก็
อืม
กล้องต้องมาแพนมาข้างหน้านะคะ
มีการบอกกล้องด้วยว่ะ
เพราะว่ารูจมูกเนี่ยคนไข้เนี่ยคือเวลามองตรงก็คือจะแบบไหนดูซิอันนี้ถูกต้องตามโหงวเฮ้งเฮ้ยหันหน้าสิวะ
เอ้ย เออ อ่า ก็นู่นตรงอยู่นู่นหมออ๋อมีทะเลาะกับหมอด้วยอ่ะเอาจริงๆแล้วเมี่ยงกับหมอสนิทกันนะคะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยทำให้กับที่บ้านเรามาเป็นระยะเวลาปีนี้เข้าปีที่5 แล้ว
อ่า โหนานกว่านั้นลูกใช่ 6-7 ปี
นานกว่านั้น6 อ่ะ 5 6 เออประมาณนั้นนี้
โอเคก็คือว่าถ้ามองตรงแล้วเห็นรูจมูกเหมือนน้องจอยแบบนี้ก็คือจะเป็นเงินไหลออกหมายถึงว่าจะเก็บเงินไม่อยู่นึกออกไหมคะดังนั้นคือการร้อยไหมเนี่ยจะช่วยดึงนะคะเดี๋ยวเราจะดึงให้แบบปลายเขาว่ากดลงมานิดนึงเขาเรียกว่าการปรับเหมือนปรับโหงวเฮ้งนิดนึงให้มันถูกต้องแล้วมันก็จะดีคือเราไม่ต้องทำให้มันเวอร์วังนะคะแล้วก็โอเคหมอร้อยไหมเข้าไปเนี่ยเป็นไหมธรรมชาติไหมเนี่ยเราใช้โดยทั่วไปเนี่ยไหมเนี่ยยังใช้ในการเย็บกล้ามเนื้อหัวใจในโรงพยาบาลที่ลิ้นหัวใจรั่วหรือกล้ามเนื้อหัวใจฉีกขาดเขายังใช้ไหมชนิดนี้ในการเย็บให้ไหมให้กล้ามเนื้อเนี่ยติดกันดังนั้นคือหัวใจเราเนี่ยมันห้ามมีพังผืดน้องเมี่ยง
อือฮึ อือฮึ
ดังนั้นไหมเนี่ยมันปลอดภัยกับหัวใจเราก็
หมอแล้วไม่ถามนิดนึงถ้าเกิดว่าคนที่เขามาอยู่แล้วแล้วเขารู้สึกว่าแบบอยากได้แค่แบบให้ปลายมันเด็ดขึ้นได้ไหมอ่ะ
ครับ ได้หมดเลยคือจริงๆไหมเนี่ยของเราเนี่ยนะคะก็คือมีหลายตำแหน่งนะคะหลายตำแหน่งหลายจุดที่สามารถแก้ไขได้
แปลว่าไหมแต่ที่ใช้แต่ละตำแหน่งเป็นไหมไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช่ลักษณะก็ไม่เหมือนกันประเภทของไหมก็ไม่เหมือนกันด้วย
มีอะไรบ้างคะ
ก็คือไหมเพิ่มสันนะคะทำให้สันโด่งคมไหมดีดปลายให้ปลายพุ่งนะคะเป็นแบบ หวานๆแบบบาร์บี้อะไรเงี้ยก็ได้แล้วก็ไหมเก็บปีก
เก็บปีก
ให้ปีกจมูกเรามันแคบลงอย่างนี้ก็ทำได้
หมออย่างนั้นเมี่ยงถามอะไรหน่อยเมื่อกี้มันมีคำถามมาด้วยจากทางบ้านเยอะมากว่าแล้วถ้าเกิดว่าหนูอ่ะมีซิลิโคนอยู่แล้วแต่หนูรู้สึกว่ามันอยาก
ค่ะ อืม
ขึ้นมาอีกสักนิดอยากโด่งขึ้นมาอีกนิดนึงได้ไหมคะ
นิดนึง ได้ไหมสามารถทำ
ถ้าฉีดฟิลเลอร์มาอยากรู้
ฟิลเลอร์มาก็ทำได้ลูก
เจ็บนานไหมอ่ะ
No ไม่ฉีดช้านับ1 ถึง 3หายเลยแล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นด้วย
หายเลย ก็คือให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกว่าแบบคุณหมอเนี่ยสามารถแก้ทรงได้
ทุกอย่างใช่
แบบอะไรมาแบบนี้ก็ลองมาปรึกษาคุณหมอได้เมี่ยงก็เป็นเพียงแค่สื่อที่แบบแนะนำมาแล้วเมี่ยงอยากรู้ว่าอย่างจมูกของพี่จอยเนี่ยค่ะต้องใช้ไหมอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็คือของจอยเนี่ยก็คือเราจะใช้เป็นไหมเส้นเล็กนะคะเพราะว่าไหมเส้นเล็กเนี่ยมันจะแนบไปกับผิวเขาที่มันไม่เกิดช่องว่างนะคะของเราจะเน้นเป็นไหมเส้นเล็กแล้วก็จะทำให้จมูกดูมีความละมุนนะคะคือเราจะไม่ได้แบบร้อยไหมให้มันแหลมโด่งขึ้นมาอย่างเดียวเราจะต้องทำให้มันถูกโหงวเฮ้งด้วยจมูกที่แหลมเนี่ยเขาเรียกจมูกดาบคือจะฟันโอกาสดีๆเงินจะเข้าก็ไม่เข้าอะไรเงี้ยดังนั้นคือเราต้องมนแบบมีความละมุนของดั้งเขาด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเขาขาดหยดน้ำเดี๋ยววันนี้เราจะมีการฉีดไหมน้ำเดี๋ยวนี้นวัตกรรมมันไปล้ำแล้วน้องเมี่ยง
อ่า ไหมน้ำคือ
ใช่ก็คือทำภาชนะเป็นวัสดุเดียวกันกับไหมที่เราจะร้อยที่สันเนี่ยแหละแต่ว่าเขาไปทำให้มันเป็นน้ำนะคะเราจะเอามา adapt ทำให้แบบน้องมีหยดน้ำขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นโหงวเฮ้งเหมือนกัน
แต่เป็นน้ำ อ๋อ ตื่นเต้นว่ะ
ใช่ก็คือทำให้เขามีหยดน้ำขึ้นมาจะได้ลดความเหินของจมูกแล้วก็เก็บเงินอยู่แล้วก็ทรงจมูกเขาเนี่ยก็คือจะได้เนี่ยสัดส่วนมันจะได้พอดีนะคะจะกับใบหน้าเขาเหมือนขับอีกนิดนึงอย่างเงี้ย
อืม พี่จอยตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น <laughs> เนี่ยก็ตื่นเต้น
<laughs> โอเคถ้างั้นเรามาดูกันเลยไหมหรือยังไง
ได้เริ่มเลยขออนุญาตถ่ายตอนทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะยินดีเลย ตอนนี้นะคะหมอก็กำลังจะ
โอเคค่ะ
ฉีดไหมน้ำก็คือเป็นนวัตกรรมใหม่เลยน้องเมี่ยงก็คือว่าเป็นไหมที่เขาไปทำให้มันเกิดเป็นของเหลวขึ้นมานะคะเป็น PCL ที่เป็นไหมละลายด้วยนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบตัวแบบสะสมแต่ว่าตัวรูปทรงเนี่ยมันจะสวยกว่าตัวฟิลเลอร์เราสามารถฉีดแทนไหมเขาแบบฉีดแทนการร้อยไหมในบางจุดได้นะคะแล้วก็
แล้วเราฉีดแทนฟิลเลอร์เลยได้ไหมคะเหมือนกับเราอยาก
ได้เหมือนกันใช่ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
โอเค
มันก็จะไม่เป็นเส้นเนาะมันก็จะเป็นแนว่ๆเนาะ
ใช โอเค ไหนลุกนั่งสิคะ
ลุกนั่ง50ครั้งปฏิบัติค่ะ
ใช่โอ้หยดน้ำมาสวยเลย
อ๋อ นี่อมนมาเร็ว
เจ้าของเขายังไม่ได้เห็นเลยเนาะเอาให้เขาดูหน่อยนะว่าเขาชอบไหม
เออ สวยอ่ะ
เออเราก็แบบมัวแต่แบบทำอะไรอยู่เราไม่ได้ให้เขา
ยิ้มยิ้มแอบยิ้มชอบ ชอบไหมคะ
ใช่ก้มหน้านิดนึงโอเคแบบนี้
แล้ววิธีการดูแลตัวเองหลังจากนี้
ก็
ให้กินมังสวิรัติตลอดชีวิตแล้วก็สวดมนต์ทุกเช้า
จะสวยขึ้นสวยขึ้น
เอาสวยขึ้น
ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ
<laughs> หมอเอาจริงๆ
ก็คือว่า หลังจากข้อปฏิบัติตัวสำหรับคนร้อยไหมนะคะก็คือ1จริงๆแล้วไม่ว่าจะไหมจุดไหนบนใบหน้าหมออยากให้หลีกเลี่ยงการล้างหน้านะคะหรือว่าสระผมด้วยตัวเองอาจจะต้องไปสระร้านน้องเมียเพราะว่า
จมูกโด่งแล้วก็สิวขึ้น <laughs> อ่า
น้ำประปาคือน้ำมันมีแบคทีเรียนึกออกป่ะการที่แบบอย่าลืมว่าถึงแม้ไหมจะไม่ใช่การผ่าตัดแต่ว่ามันก็มีทางเข้าของไหมเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะแบคทีเรียตัวเล็กๆมันก็เข้าไปได้ดังนั้นคือเพื่อความปลอดภัยของคนไข้ทุกกรณีควรจะต้องเว้นนะคะจริงๆแล้วดีที่สุดก็คือ7วันแต่ว่าโอเคถ้าตามแบบ paper แล้วก็คือ inflammation period ก็คือ3 วันคือ72ชั่วโมงคือป้องกันให้แผลมันปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหมอขอเป็น7วันจะได้สบายใจใช่ทั้ง2ฝ่ายพอหลังจากนั้นก็อาหารแสลงจริงๆมีคนถามเยอะไข่กินได้ไก่กินได้อาหารกินได้ทุกอย่างแต่ว่าอาจจะเว้นประเภทที่มันมีแบคทีเรียเยอะๆน้องเมี่ยงเช่นแบบส้มตำปูปลาร้าที่มันดิบอะนึกออกไหมคะแบคทีเรียมันจะเยอะหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ
7 วัน อ่า แอลกอฮอล์ล่ะคะ
แอลกอฮอล์เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ห้ามเพียงแต่ว่ามันมีการฉีดยาชาตัวแอลกอฮอล์เนี่ยสมมุติว่ายาชาอย่างเงี้ย3วันเขาหายบวมแต่ว่าแอลกอฮอล์อาจจะทำให้มันบวมแบบเพิ่มเป็น5วัน6วันนานขึ้น
ค่ะ อืมแต่ก็ไม่ได้ห้ามอะไร
แบบนั้น ไม่ถึงกับห้ามใช่ค่ะแล้วก็ พวกเขาเรียกว่าอะไรนะของดิบเช่นแบบอาหารทะเลกินได้ทุกชนิดนะคะแต่ว่าเว้นพวกแบบ เขาเรียกว่านะหอยนางรมที่มันดิบเพราะว่าแบคทีเรียมันค่อนข้างเยอะก็เว้น
แซลมอนซาซิมิ
ใช่ก็เว้น
เว้นไปก่อน
นิดนึงใช่ในช่วงนี้ก็คือแบบ7วันหรือ2อาทิตย์นะคะพวกแบบอาหารแสลงชอบไหมคะน้องจอยชอบมาก
ห้าม อันนี้ก็คือได้เป็นนี้แล้วก็หยดน้ำเลย
แต่จริงๆไม่ต้องดีดแล้วของเขาอะเพราะว่าดีดมันจะยิ่งแบบเป็นอย่างเงี้ยมันใช่
ใช่ไม่ว่าแบบเนี้ยกำลังพอแล้วเมี่ยงเชื่อว่าคนที่มาทำนะคะอย่างน้องจอยเนี่ยไม่พอเดี๋ยวก็จะมาใหม่เดี๋ยวพอมันยุบบวมแล้วเดี๋ยว
ดีใช่ ไม่ใช่เบิกเนตรเดินหมอปู
จะมาใหม่เพราะว่าการที่เราได้โดนเข็มวงการนี้เข้าแล้วออกไม่ได้ออกไม่ได้จริงๆอ่ะอันนี้นะคะพอลุกขึ้นมาเนี่ยก็นั่งคุยกันได้สักพักละเพื่อให้รู้ว่าการที่เราร้อยไหมไปเนี่ยไม่ใช่การผ่าตัดใหญ่สามารถแบบมีสติกลับบ้านได้เลยนอกจากนั่งยิ้มกริ่มว่าตัวเองสวยอยู่ตรงนี้อ่ะงั้นไม่มีคำถามว่า ไม่เคยทำศัลยกรรมใดๆเลย เพราะอะไร
เพราะว่ากลัวค่ะ
กลัว แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาทำ
ใช่ คือจริงๆแล้วก็คือติดตามคุณหมอปูอะมาหลายปีค่ะแล้วก็ดู
ที่นี่ อืม
YouTube ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้ว มั่นใจกับที่หมอปูคนเดียว
อื
ใช่
ม
ถ้าเป็นที่อื่นก็ไม่กล้าเหมือนกันค่ะใช่ค่ะค่ะ
ไม่กล้าใช่ไหมคะก็คือหลังอาการหลังจากนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าแล้วแต่บุคคลนะอาจจะมีบวมมีช้ำเพราะว่ายาชาค่ะเป็นปกติที่มันจะแบบจะบวมจะช้ำอะไรเงี้ยมี ได้ปกตินะคะเมี่ยงว่าสักรอระยะเวลาสัก7 วันคืออันนั้นนะคือหน้าจริงแต่อันนี้คือหน้าจริงคือเสร็จปุ๊บแล้วเป็นแบบนี้ก่อนเลยคือถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะลองร้อยไหมเมี่ยงบอกเลยว่าคลินิก แอทลาส คลินิกของหมอปูเนี่ยเป็นอีกหนึ่งที่ที่เมี่ยงยกให้เป็นอันดับหนึ่งจริงๆเรื่องร้อยไหมเพราะว่าศึกษามาเยอะทำมาเยอะเมี่ยงก็มาลงเอยที่นี่วันนี้เมี่ยงก็เลยพาเพื่อนๆนะคะมาที่ แอทลาส คลินิกค่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ติดต่อที่หมอปูได้เลยส่วนพวกเรื่องราคาเริ่มต้นถือเงินมาเท่าไหร่
โอ้ 19,000 เออ16,000 16,000 ตอนเนี้ยใช
19,000 16,000 16,000 แล้วถ้าเกิดว่ามาจากแมลงเมี่ยง
่
Channel เขาบอกมาหมอขอเถอะค่ะอะไรอย่างนี้มีส่วนลดให้ไหม
ได้ค่ะลดเลย 10%เลยใช่
10% เย้
เย้ ค่ะ
ง่ายมากฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับช่วงเติมของของแมลงเมี่ยง Channel รอบหน้าเนี่ยเมี่ยงจะพาไปที่ไหนไปทำอะไรคอยติดตามนะคะต้องกดติดตามกด Subscribe เอาไว้แล้วก็คอมเมนต์เอาไว้นะคะจะได้ไม่หายพอเวลาเขามีกิจกรรมมาสวยฟรีมีเกียรติแบบนี้จะได้ไม่พลาดบ๊ายบาย จะทำเองก็ไม่ไหวมั้งแต่พี่พูดเลยนะคะใครจะห้ามพี่เรื่องนี้ไม่ได้แต่ว่ารอบนี้พี่ห้ามตัวเอง
แต่ว่ารอบนี้พี่ห้ามตัวเอง